สวัสดีค่ะ คุณหนูแนนเนาะ ของคุณเพชรโชคลาภที่จะได้จะได้มาจากอ่า เลขที่มีคนมาบอกนะคะ ไม่ฝันเองนะคะ ของคุณเพชรเนาะ จะได้โชคลาภจากเลขของคนมาบอกนะคะ คุณแนนล้วงใจต้น นินทาก็เยอะมาก ใช่เนาะ ของคุณแนนนะคะล้วงใจ ล้วงใจต้นหน่อย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงคะ ตอนนี้นะคะรู้สึก โกรธโมโหนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะรู้สึกหงุดหงิดเนาะวันนี้เขารู้สึกหงุดหงิดเลยทั้งวันนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะวันนี้เนาะ แล้วก็เหมือนที่จะ มีปากมีเสียงกับกับคนที่ทำงานนิดหน่อยเนาะ มีเรื่องไม่ลงรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ เนาะของคุณแนนนะคะ วันนี้ไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างคะเนาะวันนี้ไลฟ์เร็วนิดนึงเนาะเพราะว่า เดี๋ยวแบบเผื่อหลายๆคนน่ะต้องไปลอยกระทงกับผู้เนาะเดี๋ยวจะไม่มีใครเข้ามาดูเนาะเดี๋ยวจะนอยคุณโอพี่เปียกคนชลบุรีจะทักมาไหมคะ
ถามมาแต่ต้องรอหน่อย
ทักมานะคะเนาะ
รอเวลาหน่อย
แต่ว่าต้องรอเวลานิดหน่อยนะคะคุณโอนะคะอาจจะเลทนิดนึงนะคะเนาะ
อาจจะเลท
ทำใจไว้ได้เลยนะคะว่าเขาจะเลทนะคะ น้องนายสวัสดีค่ะเนาะ คุณหน่อยโชคเงียบไปห้าวันแล้วเขาจะกลับมาไหมคุณโชคนะคะ เงียบไปห้าวันแล้วเขาจะกลับมาไหมจะกลับมานะคะเนาะ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะคะ <laughs> เนาะช่วงนี้เหมือนเขามีธุระ ไปสะสางนิดหน่อยนะคะเนาะ ของคุณหน่อยนะคะมีธุระนิดหน่อยนะคะ แม่แท้ๆที่ เอาไปกระจายระวังเมียเกาอยู่ ชอบนินทาฉ่ำ ตอนนี้ไม่แสดงตัวมีโอกาสที่จะมายุ่งไหมคะ ของคุณเพชรนะคะ มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะมายุ่งสูงมากเลยเนาะเหมือนเขา ยังไม่อยากปล่อยคนนี้ไปนะคะเขามองว่าคนเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวแบบ หาเงินให้เขาได้เลยนะคะเนาะคนที่คุณเพชรคบอยู่ปัจจุบันเนี่ยเนาะเป็นคนที่แบบว่า หารายได้ให้เขาเยอะมากๆเลยเนาะเขาก็เลยอยากเก็บคนนี้ไว้อยู่เนาะเอาจริงๆเขาไม่ได้อยากให้ ให้ให้เลิกกันเนาะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะดูแลครอบครัวดีเลยนะคะ แฟนคุณเพชรคนนี้นะคะเนาะ เป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วก็ ดูแลคน support คนเยอะมากๆเลยเนาะเมื่อวานมีใครยังไม่ได้คำตอบบ้างนี่ คุณแก้มเนาะแฟนเก่าล่าสุดคิดจะกลับมาไหมคะแล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปแล้วนะคะเนาะอนาคตมีโอกาสที่จะกลับมานะคะของคุณแก้มนะคะเดี๋ยวเขาจะเลิกกันกับคนใหม่นะคะ ของคุณแก้มนะคะเนาะ เขามีโอกาสที่จะเลิกกันนะคะ คุณเพชรปีนี้น้ำเยอะมาก รอน้ำท่วมไปหมดเลยเนาะ ไม่น่าจะได้ลอยเหรอคะเนาะ มีแพลนเหมือนจะไม่ได้ลอยเหรอ ต่างจังหวัดอะเขาลอยกระทงกันสนุกเนาะ แต่แบบในกรุงเทพลอยกระทงกันแบบ ยังไงอะ มัน มันคนเยอะเหรอ หรือว่ายังไงเนาะ คนไม่ค่อยรู้จักกันน่ะ เดินไปไหนมาไหนมันก็แบบเหมือนไปกันแค่สองคน ถ้าคนไม่มีคู่ก็คือนอยอะ นึกออกไหม คุณแนน คนที่เงียบไปสองเดือนแล้ว เขาจะติดต่อกลับมาไหมคุณแนนเนาะ มีโอกาสติดต่อกลับมานะคะ คุณแนนเนาะ รอโอกาสก่อนเนาะตอนนี้ มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ คุณเตย คุณอาร์มเงียบหายไปเลย เขาจะกลับมาไหมคะ กลับมานะคะ เขาเงียบก็จริง แต่ว่าเขาก็แอบดูเราอยู่เนาะ เขาแอบดูเราอยู่ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาแบบเครียดเรื่องการเงินนะคะ ของคุณเต้ยนะคะ เครียดเรื่องการเงินเนาะ ก็เลยเงียบๆไปนะคะ เขาไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้เราฟังสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องการเงินเนาะ ปีนี้ลอยกระทงน้ำก็ท่วมเหรอคะ คุณเพชรอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ อยู่กาญเหรอคะ น้ำท่วม แสดงว่าต้องติดแม่น้ำแน่เลยเนาะ ของคุณรอดนะคะ คุณนนท์เขาจะกลับมาคุยกับเราไหม อืม คิดหนักอยู่นะคะ ถ้าจะกลับมาเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาโบยบินไปแล้วเนาะ ไปจากเราแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้กำลังไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่นะคะ เนาะ ถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหม มีโอกาสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะเนาะ แต่ว่ามีโอกาสเนาะ ในอนาคตมีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังค่ะเนาะ เพราะว่าเขากำลังไปใช้ชีวิตอยู่เนาะ ไปใช้ชีวิต ที่เขาอยากจะใช้มานานแล้วนะคะ ของคุณหลอดนะคะ ของคุณมุกนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลอยกระทงกับคนเก่าไหม อุ๊ย ไม่กี่ชั่วโมงเองอะ จะตัดสินใจได้ไหมเนี่ย มีโอกาสที่จะลอยไหม มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคุณมุกนะคะ ถ้า ถ้าทักไปชวนเขาก็ไปด้วยนะคะ คุณมุกเนาะ แต่เขาก็รอคนชวนอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าชวนก็มีโอกาสนะคะ เนาะ เขารอคนชวนอยู่เนาะ ของคุณมุกนะคะ ลองทักไปดูนะคะ ขอบคุณค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณพลอยหนูจะเจอแฟนนักบอลเร็วๆนี้ไหมคะ แล้วจะได้คบกันนานไหม จะได้เจอกันนะคะเนาะ จะได้คบกันเร็วๆนี้นะคะ ของคุณพลอยเนาะ แล้วก็จะได้คบกันนานเลยนะคะ แฟนนักบอลคนนี้นะคะ ได้อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยค่ะเนาะ แต่ว่าจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็จะทะเลาะกันบ่อยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะ คุณยุ้ย วันนี้ไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างคะเนาะ คุณยุ้ยอยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้คุณยุ้ยเห็นแวบๆ ข้อความเด้งอีกแล้ว คุณยุ้ย โสด ปีนี้จะมีความรักไหมคะ จะมีความรักเข้ามาไหม อุ๊ย ของคุณยุ้ยนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะเนาะ อ่า อันที่จริงถ้าเป็นไปได้เลยจะเป็นช่วงต้นปีนะคะ ช่วงต้นปีหน้าเนาะ จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมอบสิ่งดีๆให้นะคะ เป็นคนที่มีฐานะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็จะมอบสิ่งดีๆให้เรานะคะ คุณยุ้ยเนาะ คุณเพชรเขามีผัวใหม่แล้วนะคะ เขาก็ยังอยากได้คืนนะคะ ถึงแม้ว่ามีแล้วก็ตามเนาะ มีแล้วก็ยังอยากได้กลับคืนมาอีกนะคะ เหมือนเขาไปใช้ชีวิตกับ กับสามีใหม่แล้วเขาเหมือน เหมือนคิดได้ว่าแบบคนเก่าเขาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเนาะ คุณอีฟ แฟนเก่าเขาคิดยังไงกับเราคะ คุณอีฟนะคะ แฟนเก่ายังคิดถึงเราอยู่นะคะเนาะ ในอนาคตมีโอกาสที่จะกลับมาหากันนะคะ คุณอีฟเนาะ ตอนนี้เขาคิดถึงเราคิดถึง อ่า เรื่องราวดีๆนะคะ ที่ ที่เคยไปเที่ยวด้วยกันเนาะ แล้วก็เวลาผ่านไปที่เดิมๆเนาะ ที่ ที่เคย อ่า ไปนะคะ เขาก็จะรู้สึกคิดถึงเรานะคะ ของคุณอีฟเนาะ ยังคิดถึงเราอยู่เนาะ ในบางครั้งนะคะ ตอนเวลากลางคืนเนาะ เขานอกใจไปหาคนอื่น ใช่ค่ะ เขาคิด ตอนแรกเขาคิดว่าคนนั้นดีนะคะ แล้วพอเขามาเริ่มคิดได้ เขาก็เลยอยากกลับมานะคะ คุณเบียร์ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องย้ายงานไหม ไปอยู่ใกล้ๆแฟน โอ๊ย มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานไปอยู่ใกล้แฟนนะคะ คุณเบียร์เนาะ มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานไปอยู่ใกล้แฟน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนาะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กันแน่นอนนะคะเนาะ แล้วก็งานนี้จะ จะได้ส่วนแบ่ง จะได้ อ่า เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าย้ายไปงานนี้นะคะ แล้วก็จะได้อยู่ใกล้แฟนนะคะ มีโอกาสค่ะเนาะ สักประมาณ ห้า เดือนเนาะ สักประมาณ ห้าถึงแปด เดือนนะคะ ของคุณเบียร์เนาะ